ตอนที่126ท่านเย่จะมาเมืองหลวง ท่านเย่ข้ากลับมาแล้วขอรับ เยี่ยนเทียนซานกลับมายังลานเล็กๆแห่งนี้อีกครั้งใบหน้าประดับไว้ด้วยรอยยิ้มพลางประสานมือคาราวะให้แก่เย่ฉางชิง ด้วยก่อนหน้านี้เขาได้ไปล้างหน้าล้างตาที่ริมแม่น้ำนอกเมืองเสี่ยวชือพร้อมกับเปลี่ยนอาภรณ์ชุดใหม่มาเรียบร้อยแล้ว เช่นนั้นแม้สีหน้าของเยี่ยนเทียนซานจะยังคงซีดขาวและดูไร้เรี่ยวแรงอยู่บ้างแต่ด้วยแสงสลัวๆภายในลานจึงทำให้มีอาจสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติได้โดยง่าย ท่านปู่ เมื่อเห็นเยี่ยนเทียนซานกลับมาอย่างปลอดภัยเยี่ยนปิงซินก็ลุกขึ้นยืนต้อนรับทันที เย่ฉางชิงมองสำรวจเยี่ยนเทียนซานเล็กๆเนี่ยก่อนจะถามด้วยรอยยิ้มท่านเยี่ยนท่านมิเป็นอะไรใช่หรือไม่ ขอบคุณท่านเย่ที่เป็นห่วงข้ามิเป็นไร เยี่ยนเทียนซานตอบกลับเย่ฉางชิงพร้อมกับพยักหน้าให้ ท่านบรรพบุรุษท่านมิเป็นอะไรจริงๆใช่หรือไม่เจ้าคะ เยี่ยนปิงซินเดินมาอยู่ข้างกายเยี่ยนเทียนซานก่อนจะเอ่ยถามขึ้นผ่านทางกระแสจิต เยี่ยนเทียนซานมองเยี่ยนปิงซินเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้ายิ้ม ฮ่าฮ่า เยี่ยนปิงซินนิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยพร้อมรอยยิ้มว่าท่านปู่เจ้าคะท่านเย่ตัดสินใจจะไปอยู่เมืองหลวงกับเราสัก 3-4 วันเจ้ากะ ฮะ เยี่ยนเทียนซานมีสีหน้าตกตะลึงจิตใจสั่นสะท้านขึ้นมาทันทีก่อนจะก่อเกิดเป็นความรู้สึกยินดีอย่างบอกมิถูก เห็นเช่นนั้นเย่ฉางชิงก็ลอบขมวดคิ้วและเอ่ยถามอย่างสงสัยว่าท่านเยี่ยนมิสะดวกงั้นหรือ หาใช่ไหมท่านเย่เข้าใจผิดแล้ว เยี่ยนเทียนซานเมื่อได้สติก็รีบส่ายหน้าและตอบกลับด้วยรอยยิ้มหากท่านเย่ต้องการไปพักที่เมืองหลวงจริงข้าจะรีบจัดแจงทำความสะอาดบ้านเรือนเพื่อต้อนรับท่านด้วยความยินดีจะมีสิ่งใดมิสะดวกได้เยี่ยงไรกัน เย่ฉางชิงเอ่ยด้วยรอยยิ้มเช่นนั้นหากไปถึงเมืองหลวงข้าคงต้องรบกวนครอบครัวของท่านเยี่ยนแล้วล่ะนะ ท่านเย่ล้อข้าเล่นแล้วมิได้รบกวนอันใดเลย เยี่ยนเทียนซานรีบโบกมือปฏิเสธทันที หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาจึงเอ่ยขึ้นว่าท่านเย่เหล่าผู้ติดตามของข้าพักอยู่ที่โรงเตี๊ยมในเมืองเสี่ยวชือข้าขอไปสั่งการอะไรสักครู่แล้วจะรีบกลับมา เย่ฉางชิงพยักหน้าให้ เอ่ยจบเยี่ยนเทียนซานก็รีบเดินออกไปจากลานเล็กๆทันที หลังจากเขาเดินออกมาจากถนนที่ร้านขายของชำตั้งอยู่แล้วก็ปรากฏสีหน้ายิ้มแย้มรู้สึกเต็มตื้นไปด้วยความยินดีในทันที คาดมิถึง คาดมิถึงจริงๆ ท่านเย่ยอมไปเมืองหลวง นี่เป็นโอกาสที่มีค่ายิ่งของแคว้นต้าเยี่ยนจริงๆคิดถึงตรงนี้รอยยิ้มบนใบหน้าของเยี่ยนเทียนซานก็ยิ่งกระจ่างมากขึ้นก่อนจะรีบเดินไปยังโรงเตี๊ยมเพียงแห่งเดียวของเมืองเสี่ยวฉือ มินานเยี่ยนเทียนซานก็มาถึงห้องพักห้องหนึ่งบนชั้นสองของโรงเตี๊ยมไหลฝู ห้องพักนี้ถูกตกแต่งเอาไว้อย่างเรียบง่ายแต่ก็ยังนับว่าสะอาดใช้ได้ โคมไฟภายในห้องริบหรี่ทำให้แสงดูสลัว เยี่ยนเทียนซานนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวหนึ่งข้างกายของเขาตอนนี้มีชายวัยกลางคนรูปร่างกำยำและมีไอพลังอันแข็งแกร่งสี่คนยืนตระหง่านดุจหอคอยเหล็กกล้าขนาบข้างอยู่ ตอนนั้นเองเยี่ยนเทียนซานก็ได้หยิบหยกถ่ายทอดเสียงชิ้นหนึ่งออกมาจากอกเสื้อ เขาใช้นิ้ววาดยันบางอย่างฉับพลันก็มีแสงอันเจิดจ้าเปล่งประกายขึ้นมากลางอากาศ มิกี่อึดใจต่อมายันนั้นก็ค่อยๆผสานเข้ากับยันหยก ทันใดนั้นยันหยกก็ได้ปลดปล่อยหมอกแสงอันเจิดจ้าออกมาสัญลักษณ์โบราณอันแล้วอันเล่าเคลื่อนที่อยู่กลางอากาศพร้อมกับปล่อยพลังลึกลับออกมาจนทำให้อากาศด้านหน้าของเยี่ยนเทียนซานพร่าเลือนไป เยี่ยนหยางเหนียน ดวงตาของเยี่ยนเทียนซานเปล่งประกายขึ้นพร้อมเอ่ยด้วยเสียงอันทรงพลัง มินานอีกด้านหนึ่ง ภายในห้องทรงอักษรของวังหลวงณเมืองหลวงแห่งแคว้นต้าเยี่ยน เยี่ยนหยางเหนียนที่กำลังก้มหน้าก้มตาอ่านฎีกาอยู่นั้นก็รู้สึกตัวขึ้นมา เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมอง ยันหยกขนาดเท่ากำปั้นเด็กชิ้นหนึ่งได้มีแสงเปล่งประกายล้อมรอบลอยเด่นอยู่ตรงหน้าของเขา นี่เป็นหยกถ่ายทอดเสียงที่ท่านบรรพบุรุษเยี่ยนเทียนซานมอบไว้ให้เขา การที่หยกโบราณชิ้นนี้ปรากฏขึ้นที่นี่ในเวลานี้ย่อมหมายความว่าท่านบรรพบุรุษคงต้องการสื่อสารบางอย่างกับเขา ท่านบรรพบุรุษไปหาท่านเย่ผู้ลึกลับท่านนั้นกับเยี่ยนปิงซินมิใช่หรือ เมื่อครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเยี่ยนหยางเหนียนก็มิกล้าชักช้า มือทั้งสองข้างของเขาทำท่ามุทรามินานสัญลักษณ์ที่มีแสงเปล่งประกายก็ผสานเข้าไปภายในหยกถ่ายทอดเสียง ท่านบรรพบุรุษเกิดอะไรขึ้นกับพวกท่านหรือไม่ เยี่ยนหยางเหนียนขมวดคิ้วมุ่นแล้วเอ่ยถามขึ้น เกิดอะไรขึ้นงั้นหรือ เยี่ยนเทียนซานเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอันน่าเกรงขามเยี่ยนหยางเหนียนตำแหน่งฮ่องเต้ของเจ้าเจ้ายังอยากรักษาไว้อยู่หรือไม่ ท่านบรรพบุรุษข้ามิได้หมายความเช่นนั้นขอรับ เยี่ยนหยางเหนียนมีสีหน้าซีดเผือดทันทีก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เยี่ยนหยางเหนียนเจ้าฟังข้าให้ดี พรุ่งนี้ข้าและปิงซินจะกลับไปเมืองหลวงท่านเย่ก็จะกลับไปพร้อมพวกข้าด้วยเช่นกันและจะพักอยู่ที่เมืองหลวงช่วงหนึ่งเรื่องนี้หมายความว่าเยี่ยงไรข้าคงมิต้องอธิบายให้เจ้าฟังอีกใช่หรือไม่ เจ้าจงจำเอาไว้ให้ดีหากระยะเวลาที่ท่านเย่พักอยู่ในเมืองหลวงมีสิ่งใดที่มิพอใจขึ้นมาตำแหน่งฮ่องเต้ของเจ้าจะถูกปลดทันทีและข้าจะให้เจ้าไปเฝ้าชายแดนแทน ท่านบรรพบุรุษท่านบอกว่าท่านเย่ผู้นั้นจะมาพักที่เมืองหลวงหรือขอรับ ต้องให้ข้าพูดอีกรอบเยี่ยงนั้นหรือ ท่านบรรพบุรุษข้าจะสั่งคนให้ไปจัดการเดี๋ยวนี้ขอรับท่านเย่มีความเกี่ยวพันถึงโชคชะตาของแคว้นต้าเยี่ยนของเราหากระหว่างที่ท่านเย่อยู่เมืองหลวงเกิดเรื่องผิดพลาดอันใดขึ้นข้าจะยอมสละตำแหน่งไปอยู่ชายแดนเองขอรับ จำคำของเจ้าเอาไว้ให้ดีล่ะ จากนั้นแสงที่ล่องลอยอยู่รอบๆหยกชิ้นนั้นค่อยๆจางหายไปหมายความว่าการสนทนาในครั้งนี้ได้จบลงแล้ว ท่านบรรพบุรุษเอ่ยถึงขนาดนี้แสดงว่าท่านเย่จะมาเมืองหลวงจริงๆเยี่ยนหยางเหนียนซับเหงื่อที่หน้าผากของตนใบหน้าปรากฏยิ้มฝืดเฟื่อนออกมา หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงส่งเสียงเรียกดังกึกก้องขึ้นเหยาอี ฝ่าบาทกระหม่อมอยู่นี่พะยะค่ะ สิ้นเสียงขันทีชราผู้มีผมขาวโพลนก็เดินมาตรงหน้าเยี่ยนหยางเหนียน เยี่ยนหยางเหนียนขมวดคิ้วแน่นพลางลูบคางและเอ่ยอย่างครุ่นคิดว่าเจ้าไปเรียกรัชทายาทอัครมหาเสนาบดีรองเสนาบดีกรมโยธารองเสนาบดีกรมคลังรวมทั้งรองเสนาบดีกรมกลาโหมให้เข้าวังมาพบข้าเดี๋ยวนี้ บอกพวกเขาว่าข้ามีเรื่องเร่งด่วนที่จะปรึกษาหากผู้ใดชักช้าก็ให้พวกเขาพาครอบครัวกลับบ้านเก่าไปได้เลย ฝ่าบาท เหยาอีโน้มตัวลงแล้วค่อยๆเงยหน้ามองเยี่ยนหยางเหนียนด้วยท่าทางอึกอัก เยี่ยนหยางเหนียนเอ่ยเสียงเข้มว่าเหตุใดเจ้ายังชักช้าอยู่อีกรีบไปเรียกพวกเขามาเดี๋ยวนี้หากเรื่องนี้มีข้อผิดพลาดแม้เพียงน้อยนิดแม้แต่ข้าเองก็ต้องลงจากตำแหน่งฮ่องเต้ไปประจำอยู่ที่ชายแดนเช่นกัน เหยาอีได้ยินเช่นนั้นก็น่าเสียก่อนจะเดินออกไปอย่างรีบร้อนทันที เวลาผ่านไปเกือบหนึ่งก้านธูป บุรุษหนุ่มที่มีท่วงท่าอันสะดุดตาสวมชุดหรูหราก็เดินนำขุนนางหลายคนมาที่ห้องทรงอักษรอย่างเร่งรีบ ขณะเดียวกันหลังจากเยี่ยนเทียนซานสั่งการเยี่ยนหยางเหนียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหยิบยันถ่ายทอดเสียงที่นักพรตฉางเสวียนและสวีชิงเทียนมอบไว้ให้ขึ้นมา พี่เหอเมื่อครู่ข้าเพิ่งได้ข่าวว่าท่านเย่เตรียมตัวไปเมืองหลวงพรุ่งนี้พร้อมกับพวกข้าสองคนด้วย ว่ายังไงนะท่านบรรพจารย์เย่จะไปเมืองหลวงงั้นหรือ พี่เยี่ยนข่าวนี้เชื่อถือได้หรือไม่ พี่เหอคำพูดนี้ท่านเย่เป็นคนเอ่ยต่อหน้าข้าเอง พี่เยี่ยนข้าทราบแล้ว เด็กๆไปตามผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่ระดับแดนเทวาทั้งหมดมาที่ตำหนักไท่เสวียน พี่สวีเมื่อครู่ข้าเพิ่งได้ข่าวว่าท่านเย่เตรียมตัวไปเมืองหลวงพรุ่งนี้พร้อมพวกข้าสองคนด้วย ว่าไงนะท่านเย่จะออกจากเมืองเสี่ยวชือไปเมืองหลวงงั้นหรือ พี่เยี่ยนข่าวนี้เชื่อถือได้หรือไม่ พี่สวีคำพูดนี้ท่านเย่เป็นคนเอ่ยต่อหน้าข้าเอง ขอบคุณพี่เยี่ยนข้าทราบแล้ว เด็กๆไปตามผู้อาวุโสที่ระดับแดนเทวาขึ้นไปมาพบข้าให้หมด